ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ที่ผมกลับมากันอีกแล้วใน Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด อะไรนะ อิสเตอร์นะครับ มา ผมเล่นผ่านไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลยเสียดาย แต่เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดู จะลองเล่นดูว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องมีซานต้านะ แต่ปืนกดเนี้ย อัพแพง แต่ตัวเนี้ย cooldown แม้แต่จะน้อยแต่ damage แรง ควรวางให้เยอะเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ผมจะวางสัก10ตัวนะ จะได้ทำ damage ได้ดี มา วางแถวๆนี้ก็แล้วกัน แต่ตอนแรกมันจะ cooldown เยอะหน่อย ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะ cooldown เยอะ ช่วยหน่อย นิดนึง เพื่อหลุด โอ้โห วางลาดอะไร ลาดปิดหรือเปล่า ไปตีฝั่งนู้นดิ ตี ตีดิ ตี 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 เออ ดีดี ผมจะเก็บเงินอัพตัวนี้ให้มัน cooldown เยอะหน่อย โอเค โดนตบไปด้วย ตัวนี้จะ cooldown ช้าหน่อย ตัวนี้ damage เป็นหมื่นนะทุกคน damage ทั้งหมด 12,500 นะ อ่ะ ระดับแรกเมื่อกี้ เลือด 1,500อ๋อ cooldown 2 วิ แต่ตอนนี้อัพมา 3,000 พัน ยาละ 30 cooldown 1.5 โอเค ก็ใช้ได้ดีนะเนี่ยตัวนี้ damage เอาได้คุ้มมาก แต่ลองกันก่อน อย่าเพิ่ง skip นะ ตอนนั้นผมใช้ตัวอะไรถึงผ่านรู้ไหม ไม้กระทาครับ ไม้กระทามันโคตรดีทุกคน ทุกคนลองเอาไม้กระทามาเล่นสิ แล้วก็ลองเอามาวางไว้ตรงนี้เยอะๆ แต่ต้องมีคนมีอยู่คนนึงนะ แต่ของผมเจอคนที่มีทีวีน้ำแข็งผมเล่นผ่านเฉย โคตรผมยังงงเลยทำไมถึงเล่นผ่าน ใครอยากเล่นผ่านก็ต้องมี ตัวไม้กระทานะจะใช้ได้ดี จะใช้ได้ดีมากเล่นผ่านเลย คือเล่นผ่านเลยแหละแต่ว่าต้องมีคนต้องมีตัวไททันนะ แต่ว่าต้องเอาไททันโหดๆนะครับอย่างเช่นทีวีน้ำแข็งเนี่ยได้ ทีวีน้ำแข็งก็เล่นแต่ว่าตอนหลังๆที่บอสมันมาถึงตรงนี้ก็ให้วางทีวีน้ำแข็งเพิ่มด้วย และ ถ้าทุกคนอยากชนะอีกแบบหนึ่งเหรอทุกคน ต้องมีอัปเกรดไททันซีนีมาล่ะครับ ถึงจะผ่าน เกรดไททันซีนีมาเล่นผ่านด้วย hyper ก็ได้ hyper ก็เล่นผ่าน โอ้โห มันจะยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆมันยิงแปลกๆนะ เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงนู้นเลยจะได้ยิงเรียงเลย โหย อย่าเข้านะเรียบร้อยเมืองพูดว่าจะอย่าเข้า จะไปดียังไงฉันก็เข้าจะ ก็เข้าไม่เป็นไรนะ โอ้ยตื่น โอ้เอ้า เหมือนตัวนี้มันทำ damage ได้ตอนปรสิตสิงเลย โอ้โหเอาไททัน คาเมราแมนแขนเลื่อยอ่ะ โอ้โหมีแขนเลื่อยแต่ผมมีแขนพิษ แขนเลื่อย vs แขนพิษ แขนพิษนี่ ก็ดีนะแขนพิษ แต่ที่รู้คือจะแพ้หรือชนะต้องมารอลุ้นกันเอา มา กดอัพ ที่รู้คือตอนนี้จะแพ้ไหมเนี่ย ฟันก็ไปฟันด้านหลัง ยิงยิงยิงเลยยิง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 เฮ้ยตื่นตื่น สวยไททัน Cameraman เฮ้ยเร็วเนาะไททัน Cameraman เร็วหน่อย ถ้าช้ากว่านี้นี่คงแบก โอ้โห ทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้มันทำ damage ไม่ได้แต่ตัวนี้ทำ damage ได้ทั้งทำให้ตื่นได้นะตัวเนี้ยคุ้มกว่าทุกคน คุ้มกว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนั้นแล้วก็ได้เนาะ แต่ที่รู้คือแพ้เดี๋ยวเล่นใหม่ เดี๋ยวเล่นใหม่อีกรอบ แต่ว่าปืนพิษมาเลย ตื่นดิ ปืนพิษจัดการ แบกโอเคเพ โอ้เขาเล่นต่ออีกด้วย ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเงินวางปืนพิษก่อนตัวแรกเลย อาจจะผ่านนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผม ผมจะใช้ตัวพิษแล้วเล่นให้ผ่าน วันนี้ไม่ผ่านก็วัน น่าจะวันอื่นนะ อ่ะให้เขาวางก่อนเลย โอเค มีตัวที่โหดอยู่นะ ตัวหลังๆนี่ก็ฟันเลย มา ปีน ปีน เดี๋ยวแบบนี้มันเล่นซ่อนแอบได้นะ ใครที่แต่งตัวเป็นอย่างเช่น Titan Cameraman นะ จะแอบตรงนี้ มิดชิดหรือว่า TV Woman ก็ได้ คือแอบตรงสีดำนี่โคตรเนียน เพราะว่า ลองไปเล่น Brookhaven นะลองแต่งเป็น TV Woman สิครับทุกคน ตัวดำพอดีไง ไม่มีเงิน ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป บอก นะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทุกคน ทำไมจู่ๆเงินเท่ากันเลยอะ แต่ที่รู้ๆคือผมไม่มีเงินวาง หยอกเล่น ไม่มีตรงไหน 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 โอเค โอเค เห็นหายนะมาแล้ว นี่ไม่ช่วยผมเลย ไม่ช่วยผมเลยล่ะ นี่ผมคือเอ็งกี้เมา คุณอยากมาดูคลิปผมแล้วใช่ไหม เรียกหา พูดไม่ได้พูดไม่ได้ อันนี้คำไม่สุภาพ คำไม่สุภาพผมเรียกไม่ได้อะ จะหลับทำเพื่อ เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตบเลย เรียบร้อยแตกแตกเร็วเร็วเร็วจะวางปืนพิษได้แล้วสคริปต์มาเร็วเร็ว บุ้มบุ้มบุ้มตื่น ตื่น ปุ้ง โอเคขาย นี่ปืนพิษ ปืนพิษใช้ได้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวอัพปืนพิษให้ตันก่อนก็แล้วกันเพราะปืนพิษคือตัวดี ตัวที่ใช้ได้ดีมากเลย แต่ที่รู้คือจะแพ้แล้ว ไม่ skip บ่อยแล้ว ตอนนี้มันจะไม่ skip บ่อยแล้ว บูมบูม บูมบูมบูม ยิงไปยิง ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย <laughs> เอาพิษมา เลยเนาะ ตื่นดิ อย่าอู้งาน โอเคตื่นแล้วอู้งานแล้ว แขนเลือดกับแขนกดมาช่วยกัน บูม ได้แล้วแขนเลือดกับแขนกดช่วยกันโจมตี บูม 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 บูมปุงปุงปุงเรียบร้อยหลับ ตื่นตื่นอย่าอู้งาน บูม ต้องนอนปืนกดทุกคนผมเปิดเอฟเฟกต์ดีกว่า สงสัยทุกคนน่าจะเห็นไม่ได้ชัดแต่ตอนเวลตันนี่ผมโคตรปวดหัวเลยอะเครื่องผมแหลก มันแหลก โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อนแหลกแหลกแหลก แสงเขียวมาเลยเนี่ย อัพไป แสงเขียวมาเลย ไม่มีเงิน ไม่มีเงินอัพเลย โจมตีเร็วๆสิ ไททันคาเมราแมน cooldown 0.2 ทำไมโจมตีช้าจุงเลย แต่ตัวเลือดเวล3แล้ว วันนี้อัพแพง บูม บูม บูมรับเอาไม่รับด้วยโอ้โหโชคดีเกิน ระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน หันหน้าไปสิ ปุ้ม สู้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  เร็วเร็วเร็วต้องตุย ตุย อ่ะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจหน่อยว่าผมจะชนะหรือแพ้ตัวนี้มาแล้ว ผมแพ้เพราะตัวนี้นี่แหละ อีกตัวหนึ่ง ไม่รอดส่วนอีกตัวหนึ่งตุย อ่ะ skip เลย มีเงินแล้วยิงยิง ยิงเร็วๆยิงยิงยิงเรียบร้อยแตงหนึ่ง ยิงยิงยิงต่อ ยิง ยิง โอ้ยหลับ ต่อไปก็อัพตัวนี้ อัพซานต้าก่อน เพราะซานต้าสำคัญ ในตอนเบื้องหลัง ตัว damage สำคัญไม่ใช่หรอ มา ยังไงเราก็ต้องสู้เอสไม่เคยดูสไม่เคยวะ ปุ้มบูมบูมยิง ยิงดิ โอเคไหมเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ก็ลันตื่นก่อน ตื่นก่อนดิ ตื่นมาช่วยกันหน่อย อ่ะ damage ขึ้นมือเลย ขึ้นมือละ โอ้โหยาละอย่างไกล ตื่นดิ ทำไมหลับนานจัง หลับอย่างนานทุกคน หลับไม่ได้แป๊บเดียวด้วยนะ สวยแล้ว ยังรอดยังรอดสงสัยต้องมีตัวนี้ช่วยกันหลับแล้ว อัพ เดี๋ยวอัพ Titan Cameraman อัพ Titan Cameraman ดีกว่าเยอะ เร็วๆสิโอ้โหมีปืนก่อนสิทุกคน ยิงยิงหันไปหันมานั่นแหละ อืดจำบึด อืดจำบึดอืดจำบึดสู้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  วอต toilet 2.0 ก็มา อีกเวลเดียวยังไม่ตัน จะหลับทำเพื่อตื่น ตื่นดี สงสัยว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่มดีกว่า จะได้ช่วยทำ damage กันหน่อย ยิง ยิง วิ่งหนีไม่ได้หรอก damage เป็นหมื่นอะ damage ตั้งหมื่นอะ อ่ะช่วยไททันคาเมราแมน มันวางได้แค่ตัวเอ้ยสองตัวผมจำได้ วางได้เพียงแค่สองตัว ผมเกือบพูดผิดแล้ว มา ต้องโจมตี ช่วยกันโจมตีดูสิ ไม่หลับด้วย ปืนกดกับปืนกด ปืนกดกับถังกด ปืนไม่คล้ายกันเลยอ่ะ คล้ายๆเมื่อกี้ผมดูผิด ผมดูไททันคาเมราแมนผิดว่าปืนกดอีกแบบหนึ่ง มา ต้องยิง ปืนกดเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยต้องปิดแล้วอ่ะ ปืนกดน่ารำคาญมาก ตัวหน้านี่แหละ รำคาญ ตัวหน้าเนี่ยจะหลับได้ดี ที่สุดแล้ว แหละนะ แต่ยังไงก็โดนตัวนี้ยิงปุ้มบูมบูม damage ตั้งหมื่นจะไม่ตุยได้ไงจ๊ะ ปุ้ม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  ตื่น UFO มันทำหลับช้า เรียบร้อยแตก ทำไมยิงนานจังเลย ตัว damage แรงทำไมยิงนาน damage แรงแต่ยิงนานอะไรนี่ อ่ะ จะเวลตันแล้วเนี่ย ธนาคารไม่ได้แมนยังเวลไม่ตันเลยเนี่ย ตัวปืนกดนี่อัพแพงมาก แต่คุ้มและ กรอบ โอ้โหโอ้โห ดู ดู ดูกล้อง ระหว่างกล้องอันนี้ทำไมมัน เหมือนกันไหมเหมือน เฮ้ยได้เงินแล้ว ตันแล้ว ผมไม่อยากเปิดเอฟเฟกต์นะทุกคนเดี๋ยวแหลก ผมบอกแล้วว่าผมจะวางตัวนี้ ให้เยอะเลย วางให้เยอะเลยแหละ มาเจ้าพวก Skibidi Skibidi toilet Skibidi Skibidi toilet Skibidi toilet Skibidi ทุกคนปืนโยกพร้อมกันเลย อ้าว บักบักบัก เดี๋ยวเก็บปืนพร้อมกันแน่ อย่าละ55อย่าละ55โอ้โห อัพถึงเวล6เหมือนกันเลย แล้วทำไทย อ๋อ ละเลื่อย อันนี้กด เลื่อย มากระดิกกระดกกัน มาโอ้โหโอ้โหเจ้าพวก Skibidi มาเยอะจุงเลย จะไหวเลย ก็ไม่เดี๋ยวอ่ะโอ้โห ปืนกดก็มา ปืนกดตัวโหดเลยเนาะ โหดสุดแล้ว ปืนกดนี่ทำได้ดีมากเลย แต่ว่าตัวนี้ผมจะวางให้ถึง10ตัวปืนกดทั้งหมด5ตัว อ่ะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว3ตัว3ตัวแล้ว ตอนนี้4ตัวอยู่ ไม่ได้รับไม่ได้ทำ damage เลย ตอนนี้บอกว่าโคตรชิวอะ เฮ้ยทำไมเลเซอร์มันต่างกันอะทุกคน เฮ้ยต่างกันอะ ต่างกันจริง ของคนนี้ไม่ค่อยเหมือนของคนอื่นเลย โอเค5 5ตัว6ตัว6ตัวแล้ว ตอนเนี้ย damage จะถึงแสนไหมเนี่ย5ตัว6ตัวเนี่ย น่าจะถึงแสนแล้วมั้งน่ะ ผมก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือ เดี๋ยวผมนับก่อนนะ300,000แล้วก็ ยังไม่ถึงล้านเลย ยังไม่ถึง300,000ดิ <laughs> ยังไม่ถึงล้านได้ไง อันนี้ โอเค ผมขี้เกียจนับละ เนี่ย 25,000 แล้วก็ 50มา ที่รู้คือตอนนี้ damage มันแสนแล้ว อ่ะทุกคนเม้นเดี๋ยวทุกคนเอาไปนับกันเองนะ ทั้งหมด damage 10,000เดี๋ยวทุกคนเอาไปนับ เองนะ ทั้งหมดตอนนี้5โอเคอีก2ตัว จะหลับทำเพื่อ แต่ก็โดนปืนกดหลอกแท้สปิเกอร์แมน เรียบร้อยโดนปืนกด โดนพวกเนี้ย damage อย่างแรง เอา เดี๋ยวผมต้องนับ มันชอบติด ตื่นดิ จะหลับกันทำเพื่อ พวกเองคือตัวดีเลยนะเนี่ย มันต้องใช้ ปลุกดิ ผมเกือบใช้ตัวนั้นตบหัวแล้วเนี่ย ขี่หัว ขี่คอแล้วเนี่ยโดนขี่คอ อุ้ย อุ้ยป๊อปคอร์นเหรอ ป๊อปคอร์นเปล่า เหมือนป๊อปคอร์นเลยทุกคน ไม่หลับด้วยโคตร easy ใช้ cameraman บอก มา แป๊บเดียวเลเวล4แล้วแต่ถ้า cameraman เลเวล5อีกเลเวลเดียวก็ตัดแล้ว จะทำให้หลับกันอย่างเดียวเลยเนาะ damage ไปถึงแสนแล้วเนี่ย วางปืนกดให้เยอะเลย จัดการจัดการ ยิงต่อเนื่อง อย่าหยุดอ้าว เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้ทุกคนเม้นก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย